ตอนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย เรามีอาการเป็นยังไง ไวรัสโควิด-19 ระบาดไปทั่วโลก ตอนนี้ยังไม่มียารักษา หลายคนติดแล้วเสียชีวิต หลายคนติดแล้วรักษาได้ วันนี้ IASIA Channel เอเล่าเรื่อง พามาทำความรู้จักกับคุณไพริน หรือคุณดาว เธอเป็นพลเมืองไทยในอังกฤษที่ได้รับเชื้อไวรัสโควิด-19 และรักษาตัวเองที่บ้าน โดยปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ไปพบกับเธอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีน้องดาว พี่ทราบมาว่าน้องดาวได้รับเชื้อไวรัสโควิด-19 แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่บ้าน อยากให้น้องดาวช่วยแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ
ได้ค่ะยินดีมากๆค่ะ
ตอนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย เรามีอาการเป็นยังไง
ก็มีอาการปวดหัวนะคะแล้วก็เป็นไข้นะคะแล้วก็หนาวหนาวมากแล้วดาวก็เลยบอกแฟนว่า ฉันอาจจะเป็นไข้ทับฤดูเพราะว่าnext day น่ะดาวก็เป็นเมนพอดีนะคะ
ตอนที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่อาการของ ไข้ทับฤดูแล้ว เรามีอาการแบบไหนที่มันบ่งบอกว่ามันไม่ใช่อาการของไข้ทับฤดู
คือเราจะปวดตามร่างกายนะคะจะปวดแบบปวดไม่เหมือนปวดเหมือนเราออกกำลังกายไม่ปวดเหมือนกับ อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะปวดเข้าไปข้างในร้าวไปทั้งตัวเนี่ยค่ะแล้วก็มันจะเป็นอาการเหมือนหายใจลำบาก จะอึดอัดตรงหน้าอกเหมือนมันฝืดนะคะหายใจฝืดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมั่นใจว่าโอ้โหมันไม่ใช่ครับ ไข้ทับฤดู 100% นะคะ ก็เลยให้แฟนติดต่อไปที่111นะคะที่เขาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคโควิด-19 โดยตรงนะคะ
เวลาที่ติดต่อไปติดต่อยากไหม
ตอนนั้นมันเป็นตอนที่ดาวเป็นมันเป็นช่วงคนยังติดไม่เยอะมากแล้วทีนี้แฟนโทรไปไม่ถึง5นาทีค่ะเขาก็ได้คุยเลยแล้วก็เราก็บอกอาการเขา
หลังจากที่เราบอกอาการเขาแนะนำเรายังไง
เขาแนะนำให้กินพาราเซตามอลทุก4ชั่วโมงแล้วก็ให้ดื่มน้ำอุ่นๆตลอดคือน้ำนี่ให้ดื่มเยอะๆแล้วก็ ยาพาราเซตามอลนี่ให้กินทุก4ชั่วโมงนะคะเพราะว่า ไอ้โรคนี้มันจะไข้ตลอดเนาะพอพาราเซตามอลน่ะมันจะลดไข้เราอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำแค่นี้เพราะว่าเขาก็แค่เตือนว่าห้ามไปหาหมอห้ามไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกไว้นะว่า ถ้าเราไม่ไหวหายใจลำบากแบบไม่ไหวจริงๆนะให้โทรไป999ให้รถโรงพยาบาลมารับนะคะเขาก็แนะนำอย่างนี้มาเนาะ
ที่บอกว่าตัวเองมีไข้ดาวได้ใช้ประหลอดวัดอุณหภูมิตัวเองไหมว่าไข้ของเราสูงแค่ไหน
38แล้วก็39นะคะแล้ววันที่ ที่5ที่6นี่มันขึ้น39ครึ่งเลยค่ะนั่นน่ะคือเราก็คิดแล้วว่ามันไม่ใช่ไข้ทับฤดูแล้วแหละ นั่นน่ะก็เลยให้แฟนโทรไปนะคะ
อยากให้เล่าถึงอาการของตัวเองที่คิดว่ามันพีคที่สุด
ที่พีคที่สุดเหรอคะคือมันจะมีอาการไอ้ที่ดาวกลัวที่สุดก็คือวันที่ดาวหายใจลำบากนี่แหละค่ะคือมันจะทรมานเราทรมานอยู่แล้วเพราะว่าร่างกายเรามันเพลียเนาะเราไม่ได้กินอะไรมาอะไรเงี้ยแล้วพอมัน เหมือนเขาบอก รู้สึกแบบ หายใจลำบากแล้วก็หายใจฝืดแล้วก็ตรงคอเราน่ะมันจะมีอะไรแบบเหนียวเหนียวมากคือเหนียวแบบลงมาตรงหน้าอกนะคะแล้วก็ทำให้เราเหมือนหายใจลำบากหน่อยวันนั้นนะคะที่กลัวที่สุดแล้วก็ คิดว่าไม่รอด <laughs> คือเป็นวันนั้นนะคะ
อืม
วันที่คิดว่าวันที่6นะที่ดาวเป็น
อืม
หนักๆทุกวันนี้ก็ยังเจ็บ
อ๋อก็ยังเจ็บอยู่แล้วช่วงที่เรามีอาการน่ะน้องดาวอยู่บ้านกับสามีแล้วเราใช้ชีวิตยังไงตอนที่โอเคเรารู้ว่าเราเป็นนะแล้วสามีดูแลเรายังไงสามีปฏิบัติตัวยังไงกับเรา
พอรู้ว่าเป็นแฟนเขาก็แยกห้องนอนนะคะเขาก็ ขึ้นไปนอนห้องข้างบนแล้วก็เวลาเขา เอาของมาให้เราอย่างเงี้ยหรืออะไรทุกอย่างที่เขาทำให้เรานะเขาจะไม่อยู่ไม่ใกล้เราเลยแล้วก็เขาก็จะไปล้างมือคือน้ำล้างมือตลอดนะคะน้ำอุ่นอะไรเงี้ยเขาก็ทำอย่างนั้นแล้วก็ เปิดหน้าต่างให้ดาวทุกเช้าแล้วก็เปิดม่านอะไรเงี้ยคือให้เรามีแอร์เข้ามานะคะ <coughs> เขาก็ทำอย่างนี้นะคะทุกวัน
ช่วงที่เราเป็นที่เราว่าเรานอนซมเลยอยู่บนเตียงเนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลากี่วันเราพอจะจำได้ไหม
จำได้ค่ะมัน ทั้งหมดนะ12วันที่หนักที่สุดคือลุกจากที่นอนไม่ได้เลยคือประมาณ12วัน แล้วทีนี้เราก็ดีขึ้น หลังจาก12วันน่ะดาวก็ไม่มีไข้แต่วันที่1ถึง12น่ะไข้ทุกวันเลยมีทุกวันก็กินพารา4ชั่วโมงนะกินทุก4ชั่วโมงนะเนาะ
จากที่เราต้องนอนซมอยู่กับเตียงเรากินยังไงพูดถึงเรากินอาหารยังไงแล้วเราเข้าห้องน้ำยังไง
ค่ะตอนนอนลำบากมากไม่ค่อยเข้าห้องน้ำนะคะใหม่ๆนี่ดาวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือนอนอย่างเดียวคือไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยแต่หลังวันที่10 11อย่างเงี้ยดาวก็เริ่มเข้าห้องน้ำแล้วก็กินอ่ะคืออาจจะเป็นกับดาวกินไม่เยอะเพราะว่าตอนป่วยน่ะมันไม่อยากกินอะไรมันไม่มีกลิ่นไม่มีรสอะไรเลยค่ะแล้วก็กินได้ก็แค่ส้มประมาณ3ซีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนเขาก็จะให้โปรตีนบาร์ประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ดาวก็กินได้ไม่ถึง แบบอันนึงนะกินได้3ครั้ง4ครั้งก็มีกินได้คำ2คำก็แค่นั้นนะคะกินได้แค่นั้นจริงๆ
อืมก็คือความรู้สึกคือไม่อยากอาหารไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสชาติ
ใช่ค่ะคือเราจะไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินอะไรเลยบางวันก็บอกเขายูต้มมาม่ามาให้หน่อยแต่มาม่าห่อหนึ่งน่ะให้เขา เขาเรียกอะไรนะ หักออกนะคะเป็นแบบทำมา 4-5 ครั้ง เราเห็นน่ะนิดเดียวที่เขาทำมาให้น่ะแต่เรากินไม่เคยหมด
อืม
ไม่เกิน2ช้อนก็แค่นั้นนะคะกินได้แค่นั้นตอนป่วยนะ
อืม อืม จากวันที่เป็น ไปจนถึงวันที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มโอเคมันประมาณกี่วัน
2 วีคค่ะประมาณ14วันเนาะแล้วก็วันที่14น่ะวันเป็นวันที่ดาวไม่ได้กินพาราเซตามอลเพราะว่าไข้มันไม่ขึ้นดาวก็เลยบอกอุ๊ย พอแล้ววันนี้จะไม่กินเพราะว่ามันไม่มีไข้วันที่ 14วันรู้สึกเป็นวันที่ดาวโพสต์ใน
อืม
Facebook เนาะเพราะว่ามันมีแรงขึ้นมาหน่อยกว่านั้นนะคะ
อืม ก็คือช่วงที่เราเป็นเราจะมีไข้ตลอดเราต้องกินยาพาราเพื่อควบคุมไข้แล้วในวันที่เรารู้สึกดีขึ้นคือวันที่เราไม่มีไข้แล้ว
จ้ะใช่ค่ะ
อืมแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลากี่วันแล้ว
วันนี้ก็จะ ครบ30หรือ31วันนี้แหละค่ะเพราะว่าดาวเป็นวันที่17มีนาเนาะ
อาการที่ยังหลงเหลืออยู่อ่ะคือ
มันก็ยังเจ็บคอนะคะทุกวันนี้ดาวก็ยังเจ็บอยู่แต่หลังจากที่ดาวฟื้นตัวแล้วก็กินได้ดาวก็มีเพื่อนแนะนำให้กินฟ้าทลายโจรนี่ค่ะมัน จากเมืองไทยแล้วเนาะดาวก็กินไอเนี่ยมา ทุกวันเลยค่ะหลังจากที่ดาวดีขึ้นแต่ดาวก็ฝากว่าตอนป่วยนะเนาะเอาแบบตอนที่ป่วยหนักๆนะคะ ว่าให้ระวังเกี่ยวกับห้องน้ำ อันนี้สำคัญมาก ห้องน้ำนี่คือเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเพราะว่า เวลาป่วยมันจะเวียนหัวบ่อยมาก ตอนเข้าห้องน้ำนะคะมันเหมือนหน้ามืด แบบบ่อยแล้วก็อ้วกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เวียนหัวเวลาอาบน้ำหรือยืนแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังพยุงแบบมันจะเหมือนจะเป็นลมอ้วกนะอ้วกอยู่แล้วคิดว่านะทุกคนถ้าเป็นอ่ะ
นอกจากฟ้าทะลายโจรที่เรากินแล้วเรามีวิตามินหรืออาหารเสริมอย่างอื่นที่เรากินควบคู่ไปด้วยไหมหรือว่าพวกสมุนไพรที่ว่าเราสามารถหาซื้อได้ที่นี่
ดาวไม่ได้กินอย่างอื่นดาวกินฟ้าทลายโจรแล้วก็ มีวิตามินซีนะคะพอดีแฟนเขาซื้อมาที่เราผสมกับน้ำดื่มนะคะอันนี้ดาวกินตั้งแต่ตอนดาวป่วยนะลืมบอกนะเพราะว่าวิตามินซีเขาจะทำให้กินตอนเช้าทุกวันดาวก็ลืมบอกไปอันนี้ก็ คิดว่าช่วยได้นะคะเพราะว่าดาวไม่มีวิตามินซีแบบเป็นเม็ดนะเนาะพอดีแฟนเขาก็มีแบบผสมน้ำนะคะก็ดื่มตัวนั้นทุกวัน ค่ะก็มีดื่มน้ำมะนาวนะคะกับขิงแต่ตอนดาวป่วยนะดาวไม่มีขิงสดเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเก็บไว้นะคะดาวก็มีแค่มะนาวแฟนเขาก็หั่นมะนาวนะคะใส่น้ำร้อนแล้วก็เอาไปให้ดาวดื่ม แต่แล้วก็มีขิงที่เป็นทีแบกนะคะก็ เนี่ยแกก็ทำ เป็นทีนั่นแหละเข้าไปให้ดื่มนะคะก็มันมีขิงอยู่ด้วยแกก็เอามะนาวใส่ตรงนั้นไปด้วยดาวก็ดื่มอย่างนั้นนะคะตอนแบบเราอยู่ที่นอนเราทำเองไม่ได้เนาะคือแกทำอะไรมาเราก็ดื่มแล้วก็กิน <laughs> ที่แกเอามาให้นะคะ
น้องดาวมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมสำหรับคนที่มีอาการคิดว่าตัวเองน่าจะ ได้รับเชื้อไวรัสของโควิด
ดาวก็แนะนำให้โทรไป111นะคะคนที่อยู่อังกฤษเนาะโทรไปปรึกษาเขาว่าเนี่ยฉันมีอาการอย่างนี้ แล้วเขาก็จะแนะนำให้ว่าเราน่ะ ได้ติดเชื้อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็โทรไปปรึกษาก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องคิดมากก่อนเนาะ
สิ่งแรกที่อยากให้ทำก็คือให้ลองโทรไปที่111บอกเล่าอาการของตัวเองว่าตัวเองมีอาการยังไงแล้วเขาก็จะช่วยวินิจฉัยว่าเราได้รับเชื้อจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเราจะได้ไม่ต้องเนาะคิดมากก่อนคือเราก็ make sure คุยกับหมอก่อนอะไรเงี้ยปรึกษาก่อน เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นหวัดเป็นไข้ปกติแต่คือเรากังวลเกินไปไงคะช่วงนี้ก็ยังไงก็ฝากคือติดต่อไปหาหมอเลยนะคะ111นะช่วยได้ค่ะ
หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้มาแล้วอ่ะมันเหมือน ตายแล้วเกิดใหม่อ่ะไอ้ช่วงที่น้องดาวเป็นอ่ะกับตอนนี้ที่มันดีขึ้นอ่ะน้องดาว ได้เรียนรู้อะไรได้บทเรียนอะไรกับชีวิต
รู้สึกว่าโชคดีที่เรารอดเนาะ <laughs> แล้วก็มีเวลาให้ตัวเองได้ทำสมาธิได้สวดมนต์แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะรู้นะแฟนนี่คือต้องขอบคุณเขามากๆเขาดูแลเราดีแล้วก็เขาก็ทั้งกลัวติดแต่เขาก็กลัวเราตายเหมือนกันเนาะยังไงก็ขอบคุณแฟน มาในที่นี้ด้วยคือถ้าไม่มีเขาเนี่ยดาวก็ไม่รู้ว่าจะรอดมาหรือเปล่าเนาะยังไงก็ฝากคนที่อยู่คนเดียวนะก็ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวนะคะแล้วก็ให้พยายามโทรหาเพื่อนสนิทหรือคนที่รู้จักนะคะที่สนิทถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้เขาโทรไปให้999ไปรับที่บ้านหรือว่าอะไรยังไงคะก็ฝากตรงนี้เนาะก็ยังไงก็ช่วงนี้ก็ช่วยกันไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหม
ฝากถึงพี่น้องอันชาวไทยทั่วโลกเลยค่ะอันจังใดก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็อย่ากังวลแต่ว่าถ้าพี่น้องคนใดที่อยู่อังกฤษเนาะอันถ้ามีการกังวลก็ให้โทรไป111ได้24ชั่วโมงเด้อค่ะจังใดก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะทุกๆคนเลยเนาะ จังใดก็สู้ๆไปนำกันเดี๋ยวมันสิผ่านไปเนาะสำหรับคนที่อยากรู้อาการเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับดาวก็เข้าดู YouTube ช่องของดาวได้นะคะคือดาวลอนดอนนะคะดาวเป็นภาษาอังกฤษ AO London ค่ะ
ขอบคุณน้องดาวมากๆที่วันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์
ค่ะขอบคุณพี่เอเหมือนกันนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ ไวรัสโควิด-19 ยังไม่มียารักษาให้หาย ขอให้พี่น้องชาวไทยดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุด ปฏิบัติตามคำแนะนำของรัฐบาลและหน่วยงานสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด Stay safe at home นะคะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ